เช้านี้นะครับ เตรียมตัวไปขึ้นเขาหน่อกันนี่ที่พักเราวันนี้ นี่นะนี่นะพี่ฝาก
สงสารพี่บอยเลย พี่จะทำยังไงอ่ะ
อันนี้โดบกาแฟก่อนเดินทางนะครับ ไอตัวนี้เห่าทั้งคืนนี่นี่นี่
เห็นไหม
โอ้โอเคโอเคยังมีไฟฉาย พอนำทางอยู่
พี่บ๊อบดูด้วยนะคนใส่หมวกสองใบอยู่นะ
ใส่เอามาเหน็บหลังนี่มา
มันมีจุดพักใช่ไหมคุณ
ใครปวดเข่าไหม
โอ้ยอันตรายดิ ดูทางดิ ลื่นไม่ได้เลยนะ
บอยเอาสเปรย์เปล่า
ยังไม่เอาครับพี่ขอบคุณครับ
หน่อย
เห็นบันไดอยู่นะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวสบาย
แต่ก็สุดแล้วมั้งพี่
ใช่
Very good. Very good.
สวยมาก
เที่ยวบ่อยเลยนะ คือมันไม่มีอะไรที่กระตุ้นได้แล้ว
ตอนนี้กำลังนั่งได้ที่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอกลับไปทำงานนะ ทั้งอ้วกทั้งไอ
หนูบอกแล้วของหนูต้องอยู่ที่สูง
อยู่ที่สูง
เดี๋ยวพอกลับไปทำงานก็ไข้มาแล้ว เฮ้ยทำไมพี่ฟุกเขาร่าเริงขนาดนั้นนะ เฮ้ย
เขาถ่ายวิดีโอให้อยู่
ข้างมองด้านข้างพี่
ออกไป
กำลังจะตดอยู่เนี่ย ไปขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ของตัวเองสว่างของเขามันรีบเลย
เร็ว
อ้าว
พี่ฝน
ไปกี่สไลด์
มันสูงมากอะ
ค่ะขึ้นไปได้
ไปขี้ก่อนนะ
ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
โอ้มุมนี้สวยจริงนะเนี่ย
เอาขาขวาขึ้นมาข้างเดียว เออ
พี่บีแฟนได้แล้ว
เรามีตากล้องมาหลายคน
สวยมาก ห้ามหันไปเยอะ
เออแต่สวยจริงพี่ฝนถ้ายืนเนี้ยสวยสวย
เอาหยิบแว่นตาหยิบแว่นตาขึ้นมาใส่ด้วย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่พกมาค่ะ
โบกโบกมือทีเนี้ยโบกไปเรื่อยๆ
ไว้ขายข้างดิ
โอ้โห
นี่
โอ้โหฝั่งนี้น่ากลัว
โอ้ แต่สวยนะเนี่ย
สวยสวย
มีในกระเป๋าไงพี่
ขึ้นมาอีก อ๋อเอาขาขึ้นมาข้างหนึ่งเออนั่นแหละ
ปล่อยสองมือเลยป่ะ
สวยมาก
บ้าสูงไปเอาขาเอาลงไปข้างนั้นเออ
ลืมเหนื่อยเลยที่ขึ้นมาเมื่อกี้เนี้ย
จริง
กางสองข้างไหวไหมเนี่ยหนึ่งสอง
มือไปเลยให้เหมาะเลยขาข้างโน้นเหยียดเลยนั่นแหละ
ไม่กล้า
เอา
เมื่อกี้พี่รายการสองข้างเลยเหรอ
สอง สาม
ภูมินะพี่ปุ๊ก
โบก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 
ให้ไปทางภูมิ
นั่นแหละ
มันมีมันมีไอ้นี่ไหมอ่ะมันมีแอปที่ตัดหน้าคนป่ะ
โอเค
โอ้พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีเลย
ฮะ
แล้วหนู
พี่บีมีแอปที่ตัดหน้าคนป่ะ
แล้วหนูยืนได้ไหม
นะถ้าถ้ายืนได้ก็ยืน
ยืนได้
ต้องต้องค่อยๆนะ
เฮ้ย
ยืนตรงมือน่ะมือมือมือซ้ายอ่ะ
บอยห้ามเมียงมันหน่อยดิ
เฮ้ยมันต้องไป
ก็เดี๋ยวจะลงแล้ว
อย่าไป
มันต้องไปให้สุดพี่บ๊อบ
อ่ะยืน
เยโด
บิดตัวมาทางนี้นิดนึงบิดบิดแต่ตัวบิดบิดเอว
เฮ้ยซุมซุมน้องขาหน่อย
ขาสั่น
ขาขาสั่น
บิด
โอ้โหแหลมแหลม
เอาขามาหย่อน
ของก็ดีจริง เนี่ย
หย่อนทั้งสองข้าง
แป๊บหนึ่ง
เรื่องเรื่องอยากได้สิบสี่เลย
อ๋อถึงว่า
โอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวย
อ่ะลองชูธงดูดิ
เออ
กดกดมันไปเดี๋ยวมันก็ได้
เนี่ยพี่เล็กเห็นเปล่า หินเขาค่อยวางทับกันไว้นะพี่
ผักก็ลง
เอาละเอาละหนึ่งสองสาม
มันต้องแบบเขาเรียกอะไรเหยียบให้มัน
ใช่ถูกต้องพี่ฝนเราต้องมาดูก่อน
เฮ้ยปุ๊บสวยหลายรูปเลยเพราะธงมันสะบัด
เออ
เอาไปเอาเอากระเป๋ามา
ได้เอากระเป๋าไปดิ
หนึ่งสองสาม
จริงๆเดี๋ยวก็ต้องไปตรงนู้นนะวางกระเป๋าไว้แถวนี้ก็ได้ฝน
ได้ยินมาถึงห้องผมเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
จริง
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้ยิน
จริงมันมองไม่เห็น
ใช่
แต่เสียงพี่เล็กไม่ได้ยินอ่ะ จริงเหรอผมว่าอันนี้อันตราย
ที่โมไซค์อะเหรอคะ
เออ
ผมว่าอันนี้ขึ้นอันตรายกว่า
ว่าอันนั้นอ่ะไอ้นี่กว่า
อันนั้นน่ะผมชิลมากเลยนะ อันนี้มันเป็นช่องอย่างเงี้ยพี่พี่ก้าวพลาดทีเดียวร่วงเลยนะ
ทำไมเขาไม่ทำเป็นแบน
ใช่ไง
ใช่
ทำถี่ๆไม่ให้แบบล่วงลงไปได้
อันนี้มันกลมนะพลาดทีเดียวนะพี่ ร่วงไปหลายขั้นเลยนะ
หรือไม่ก็ ถ้าเป็นกลมๆสนิมไม่ค่อยเกาะวะ น้ำ
ข้างบนนะก็น่าจะไม่มีวิวอะไร
เอาพี่ฝนกระเป๋ามา เดี๋ยวจะพายให้ เดี๋ยวลงไปมันตกเดี๋ยวจะติดอย่างนี้ อันนี้คืออะไร
รอยพระพุทธบาท
นี่ไปส่งสัญญาณคุยกับเอเลี่ยนเหรอ
สวยมากนะ
อ้วน
โอ้โห
อย่าไปเทียบกับลูกคนอื่นนะ
ภาพพี่บีก็น่ากลัวเลยอะ
ไหน
พี่บอย
ฮะ
ดูภาพตอนยืนดิ
เห็นเขาเดินมา
ดูดิ
อุ้ยสวย
เสียว
ทำอะไรให้เด็กๆหัวใจจะวายพี่เอ้ย เออดีดีแล้ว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 เออ
โอ้มุมนี้สวยนะเนี่ย
ดีแล้วดีแล้ว
ใช่ไง
นอกนั้นมั่วหมด
ใช่ พี่บีขอรูปดิ
ขนมหม้อแกง
ไปอัน เอาฝนไป
ลมดี
นี่เห็นไหมให้คือให้เห็นอย่างเงี้ยสวยพี่ฝน
โอ้ย
เนี่ยตัวเองสวยให้เห็นแบบหน่อเนี่ยพี่บีถ่าย
เอาพี่ไปด้วยเหรอ พอแล้วพอแล้วเออเดี๋ยวพี่บีเขาทำได้เราไม่ต้องไป
เหมยตู
ไม่ต้องไปไกล
อืม
เออพี่ฝนขยับไปทางโน้นนิดนึงจะเห็นหน่อไม่ใช่ตัวเอเอ็นหลังเหรอ
พี่ปุ๊กเขาเรียกว่าเขาเรียกเองว่าแรด
เอ
เห็นหน่อ
อ ไม่ต้อง ไม่ต้อง มันจะเห็นเขาข้างหลังไง อุ้ยสวย แหมเขาถ่ายรูปถ่ายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ยืนหน่อย
ไหวไหมครับ
ไปไป
ไม่ครับ
ทำไมเสียงไม่แข็งแรงเลยไหวครับ
อืม
ให้ผลสะพายไหมเป้อะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ผมว่าไฟข้างหน้ามันบังว่ะ
ก็เอาไว้ข้างหลังนี่
เนอะ
ไว้ข้างหลัง กลับดิ
เฮ้ยให้พี่ถึงที่ไอ้นี่ก่อนเด็ก พี่ว่ากลับเลยตอนนี้ล่ะ
กลับดีกลับขึ้น
วิเขาถ่ายรูป
เยอะ เมื่อกี้เมื่อกี้ยังถัดลงมาอยู่เลย
ไอ้คน ไอ้คนนี้ป่ะเออ ทัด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 
อยากรู้ว่าถอยหลังลงแล้วจะเป็นไร
เฮ้ยพี่
อ๋อโอเค ดีกว่ากันเยอะ
เหรอ
มันเร็วกว่าไง
โอ้โหพี่บีขายาวพี่บีมาถึงหนูแล้วอะ ทันหนูแล้วอะ
นี่ นี่
ตรงนี้
คือเขาขึ้นมา ครับ ใช่ พุทธเจ้าอ่ะ
เรามีโดรนเป็นของตัวเอง
ตรงนี้ตรงนี้ ยืนให้ดีนะ บอกไว้ก่อนห้ามถอยไปเยอะเอาแค่นี้เหยียบแค่นี้
แต่มุมนี้สวยนั้นก็ในเนี่ยพี่ฝน
เล็กเอา
ใส่ดุ้งความมุมนี้แน่เลยนี่เขาถ่ายกันอยู่นี่
อ๋อ
อารมณ์เหมือน ก็คล้ายๆ ผ่าลำไส้นะสูงสูงวิว
อ๋อนี่ไงเขามีให้ตรงนู้นอีกอัน
เออ
แน่เด้อจำมือ
ผมว่าวันนี้ก็คล้ายๆที่พี่ขึ้นไปกับพี่ฝนนะข้างบนเนี้ย ไอ้ที่ไหนเนี่ยที่
มันใส่ขายาว
ที่พี่ยืนบนยอดปันนี้ป่ะที่พี่ขึ้นไปสองคนอะผมไม่ได้ขึ้นนะ
อู้อันนั้นขึ้นยากกว่านี้เนาะ
เหรอครับ
โห
ขอหน่อยพี่
คุณลุง
กินเขาเนี่ยนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
คุณลุงไปไงก่อน
ปีนอีกแล้วเหรอ
ฝนเราไม่ต้องลงไปแล้วขึ้นมา
เดินลงมานั่นแหละ
นี่เดินนำนี้เลยครับ
เดินง่าย เดินง่ายเนี่ย
หาชี้จุดมาดิชี้จุดมาดิ
โอ้ ย ตรงนี้ครับ
เอาน้ำมา
โอ้มันซึมเข้าไปเลยพี่
ฮะ
กว้างบนนี้
อันนี้กว้างกว่า
เดี๋ยวนะ
ฝนจะไปกับเขาด้วยเหรอ
กว่าดูก่อนดูก่อนพี่
เฮ้ยกว้างตัวนี้กว้างเลย
กว้างกว่าอันนี้
บอกพี่บ๊อบ
อู้เหลือเฟืออันเนี้ยสบาย
แน่
กันหลายคนได้
ตลอดตลอด
จริงๆอันนี้สบาย
เยอะ
เดินได้เกะกะเลยอ่ะ
จริง
ไม่มีที่ไหนแคบเลยว่างั้น
ระวังลื่น ระวังลื่นมันมีทราย
ย่อย่อพี่ต้องย่อย่อยึด
สายย่อสายย่อเราสายย่อ
สายย่อสายย่อ
ตืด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 
เมื่อกี้หนูอุตส่าห์เต้นแน่นอกให้พี่บ๊อบ
พี่บี
นะ
ดูอยู่
รู้สึกทริปนี้พี่บีจะละล้างจริงเลยนะ
ก็มันไม่เป็นไรอะก็พี่ไม่เป็นไร
ๆอืม
อืม
เตรียมตัวมาดีเตรียมตัวมาดี
แต่ว่ามันมองเห็นข้างล่างอะเด็กอยู่
โอ้โห
หย่อนขานั่นไปเหยียบก้อนโน้น
ยืนกันเป็น
ใช่ บิดตัวมาหน่อยนั่นแหละ
ของเล่นเลยว่ะ
เรื่องของเรื่องมันมองเห็นข้างล่างอะดิพี่บี
สองสาม
ไปดูก่อน
โอเค ง่ายๆอันนี้
ใช่อันนี้อันนี้
อ่า
ใครอ่ะไอ้ฝนเหรอ
ใช่
เอาใหญ่นะฝนเอาใหญ่นะ
โอ้พี่บ๊อบอยากจะบอกว่า
อ๋อนี่แน่พี่บอย
เขาเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าเขาที่เราไป
ข่วน ข่วนกับพวกนี้แหละ
เออ
สองสาม
คมไง
ก็สองคน
จริงเหรอ
สองสาม
เออ
นั่นแหละเล็ก
หันหันมานิดนิด
ยิงเลย
เอาเอามือลงเอามือลง
เออ
อ่า
โอ้โหพุงป่องว่ะ ทำยังไงให้พุงไม่ป่อง
มันเป็นเสื้อ
เออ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 ไม่ต้องไม่ต้องอิงไม่ต้องอิงตั้งขึ้นมาดีกว่าตั้งตัวขึ้นมาดีกว่า เออ แม่ไม่ใจเลย
เป็นอย่างเงี้ย
เอาขาข้างใน
จะเอาลงเร็วลงช้าล่ะ
ได้
นี่สวยจริง
เจ็บตูด
มาขึ้นมา
เย็ดเค
ขึ้นมาเลย เดี๋ยวหลบให้มาขึ้นมา
โอ้
หนูขึ้นไปหนูจะยืนได้ไหม
ได้
ได้
ที่เขาบอกเห็นพญาวานรนี่ลุงหรือเปล่าวะ
อย่าไปมองข้างล่างมองข้างบน
ใช่
มองมาที่
ไว้
ดูแกยืนดิ
เขานั่งกัน
ฮะ
โอ้โห
อยู่นี่
คนที่เห็นพญาวานรเป็นลุงแล้ว
เขาเห็นพญาวานอนคือตรงนี้ปะ
แล้วก็ยืดตัวขึ้นเอาทีนี้เอาจับ
เดี๋ยวนะ
ปุ๊บดึง
โอ้โห
ขามันจะสั่นก่อนแรกๆโอเค
เอา เอา
เย็ด
นั่นแหละก้าวขาข้างนี้มาหน้านิดนึง
เดี๋ยวนะคุณลุงแป๊บนึง
เอาเอาก้าวมาหน้านิดนึง เอาละยืดยืดเอาไว้ ไม่ต้องกลัวมองนู่น
ใช่หนูไม่มองหรอก
เฮ้ยมุมนี้สวยจริง
นี่มองนี้มองนี้เออ
มุมนี้สวยจริงอยู่ปวดเข่าอยู่มั้งอะ
ไอ้ ไอ้เมื่อกี้เบเบไอ้ตรงเนี้ยยากแล้ว
นี่บ๊อบลงแบบนี้
มาแล้วหลังดิ
ปีมาแล้ว
เหรอ
ไม่เสียว ถ้าเกิดหันหน้าลงเนี่ย
หันหลังแบบพี่อ่ะ
ไม่
ไม่บ๊อบอ่ะ
อ๋อ จะ เอาหลังลงพี่บ๊อบเชื่อฝน
อย่างลงมันก็มองไม่เห็นบันได
เห็น
เนี่ยมันก็มองนี่ไงก้มลงมอง
นี่ ความนี่ความแล้วก็เออแล้วมอง
เนี่ยเหรอ
เออ
ขามองลอดขาออกมา เออ
ไม่คอซี่โดน
มองลอดขาอย่าไปมองลอดแขนเออ
มันเป็น
หนูว่าอันเนี้ยลงง่ายกว่า
แล้วแต่
เนี่ยแล้วก็มองพี่บีไปบอกบ๊อบ
ลงอย่างนี้ไปลงภูเขาดีกว่า
เอออันอย่างเงี้ยลงเขา สไลด์ไปเลย
โอ้ย เย็น
เย็นไอ้ข้างอ่ะ
เย็นแช่แข็งเลยอ่ะพี่
จะได้ช่วยกัน
พอแล้วครับ
มาบอย
ได้อยู่นะพี่ผมอะ
มา
ลองทุกท่าแล้วไม่รู้จะท่าไหน ใครหัวเราะใครหัวเราะ
เมื่อกี้งองอเข่างอเข่าเยอะไงต้องตรงเข่าตึงๆช้าๆ
ขึ้นมาไหมคุณ
แต่ถ้าเมื่อยก็พักก่อน
เขาขึ้นมาไหม
เขา เขาขึ้นหรือเขาลง
ไม่เราลงก่อน
นะ
เออหมดแล้วต้องถอยหลังลง
ใครบอก
ไหนไง
เหรอไกด์คนเมื่อกี้เหรอ ลงยังเหนื่อยเลย
ขาสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
อืมเจ็บเข่า
แล้วมันทิ้งตัวไงมันชันปุ๊บเวลาลงแล้วมันทิ้งตัว
ได้ไง เข่าเข่า
ทิ้งทิ้งฉันไปฉันคงจะหลงลืมเธอสักวัน
มีแต่เพลงเก่าอยู่ในหัวไอ้พวกนี้
ละเอียดยิบอ่ะ ถ่ายทีเดียวให้เห็นทั้งหน้าเลย
แล้วเย็นนี้เราไป เออวันเนี้ย เรากินอะไร
ก็
เซเว่น
บอกนะทมทำกับข้าวไง
ไม่เดี๋ยว
กินบ้านนะทม แล้วที่วันล่ะ
รู้ว่าก็เดี๋ยวไปดูว่าจะกินอะไรล่ะ แล้วจะกินข้าวอีกเหรอ
มันชนกันนะ
เย็น อาบแล้วเรียบร้อย
แล้วแล้วอันนั้นอะไรอ่ะ เอาข้างอะไร
เขาจะรู้ไหมล่ะ
จอนกินชาไหม พี่จอน
เขาไปถามเขาเขาจะรู้ไหม
พี่จอนกินชาเขียวไหม
เอาข้างอะไร อ๋อ รีสอร์ทประเภทว่าหลอนๆหน่อยใช่ไหม
เฮ้ยฟังไหมเนี่ย ถามว่ากินชาไหม
หนึ่งสองสาม
ยังค่ะ
ใส่นมใส่นมไหมเนี่ยใส่นม
มันชามะลิ
อ่ะ
ให้ถ่ายหนูไม่ได้ให้ถ่าย
อร่อย อร่อย อร่อยเลยแต่ไอ้แบบเป็นคนไม่ชอบแบบ
ไม่ชอบกลิ่น
แล้วทำไมพี่บีมุมโน้นทำไมมันไม่สวยเนาะทำไมมันไม่มัน
เขาขาวแล้วของเขาเข้มมันปรับ white balance ยาก เอ ไอ
อ่ะเขาไปเอาต้นไม้เขามา
มันดิพี่บี